เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ปปช.ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการแก้ไขปัญหาสินบนครั้งที่ สาม ประเด็นสินบนรถบรรทุกน้ำหนักเกินพิกัดตามโครงการผสานพลังป้องปรามการให้และการรับสินบนหรือ TaB ณ จังหวัดสกลนครและนครพนม โดยมีนายประทีปจูทศรรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค สี่ เป็นประธานเปิดโครงการ กิจกรรมหลักประกอบด้วยการสัมมนาหัวข้อแนวทางป้องปรามการให้และการรับสินบนเกี่ยวกับรถบรรทุกน้ำหนักเกินพิกัด การแบ่งกลุ่มฝึกภาคปฏิบัติเพื่อสรุปผลแนวทางป้องปรามสินบนดังกล่าว ทั้งนี้ยังลงพื้นที่ตรวจสอบสถานีตรวจสอบน้ำมันด่านชายแดนนครพนมและสถานีตรวจสอบน้ำหนักสกลนครขาเข้าเพื่อติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่และชมระบบการดำเนินการต่างๆ อีกทั้งเยี่ยมชมบริษัท เค เอส Engineering and Intertrade จำกัด ผู้ผลิตคอนกรีตผสมเสร็จและชิ้นส่วนสำเร็จรูปที่มีการควบคุมน้ำหนักรถบรรทุกด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในกรอบกฎหมายได้อย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาสินบนรถบรรทุกเกินพิกัดยังต้องติดตามกันต่อไป หากพบเบาะแสการให้สินบนแจ้งร้องเรียนมาได้ที่สำนักงานปปช.